ตื่นเต้นมากอุ้ยกูจะเอามุมนี้กูจะจนตดแตก ดีใจว่ากูได้ไปแล้ว
แต่หนูเข้าใจแม่เรื่องดีใจตื่นเต้นจนตดแตกเนี่ย มันปกติ
ฟังนะเธอไม่ต้องดีใจเธอเป็นปกติเธอก็ตดแตกอยู่แล้วเป็น
อยู่ในรายการมีตดปะ
ตดแตก
บทปกตินะฮะ
อุ้ย
ตดแตก
แต่วันนี้แม่มาด้วยนี่สวัสดี
ใช่ค่ะแม่มาด้วย
แม่สวัสดี
นะครับแม่ค่ะแม่
แม่ไหว้จ้า
แม่สวัสดีครับ
แม่
สวัสดีนะแม่
นี่แม่มาหนูก็เลยเอากระทิงมาด้วยแม่ขึ้นเปิด
โอ๊ยถ้าล่วงลงมาไม่มีแล้วนะคะอะไร
ล่าสุดเดี๋ยวพาไปเที่ยวมา
พาไปเที่ยวมาค่ะ
ดีมารอบนี้ไปไหนมาฮะ
ไป ยุโรปมาไป3ประเทศไปสวิตอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศส
โอ้โห
ไป3 ประเทศ
กี่วันแม่
20 วัน
ดอ
ไป 20
โอ้
อ้าว
วัน
ปกติเธอพาเธอไปเที่ยวแต่เวลาไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรเงี้ยเอาแม่ไปด้วยตลอดปะ
ไปตลอดเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูเที่ยวตอนไหนก็ได้แต่คนที่เรารู้สึกว่าอยากจะพาไปแล้วก็อยากพาไปตอนที่เขาแบบแรงขาเขายังดีๆเนี่ยก็คือต้องเป็นแม่แม่อยากเที่ยวประเทศไหนก็ให้บอกซึ่งเขาพูดถึงยุโรปเนี่ยมานานมากแล้วแล้วก็มันติดโควิดแบบช่วงแบบโควิดมันนาน
เออ เออเออ เออ อ่าอ่า
ซื้อตั๋วไปแล้วรอบนึงก็ต้องยกเลิก cancel เสียตังค์ไปมากมายเราก็เลยบอกว่าเอ้ยครั้งเนี้ยเอาวัดพาไปเลยดีกว่าเพราะว่าแบบกลัวว่าเดี๋ยวพอแบบอายุเยอะมากกว่านี้เนี่ยเขาจะเดินประเทศที่มันแบบหนักๆไม่ไหวแล้ว
อืม อืม เออ ต้องเดินเยอะๆไม่
ใช่
คือจริงๆแล้วอยากพาแม่ไปเที่ยวหรือว่าอยากพาแม่หาผัวฝรั่ง
ไหว
แรกๆคืออยากพาไปแต่เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้วตอนนี้เขาเหมือนเขาปิดแล้วตอนนี้ เหมือนคนปิดวาจาแหละ
วิปัสสนาปิดไปเลย
วิปัสสนาปิดแล้ว
ปิดอู่ดีกว่าปิดอู่ดีกว่า
อ๋อปิดอูปิดอู ใช้คำไม่ถูก
เออเราไม่เป็นไรเป็นเราเองภาษามีระดับ
ใช้คำไม่ถูก เหมือนปิดวาจาก็เลยพาเขาไปเที่ยว 20 วันอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วตอนไปล่องเรือในทะเลสาบเรียนนี่เป็นไง
ก็แม่คือแบบดีใจมากเพราะว่าเขาอะเห็นเขาอะชอบดูรูปแบบจาก TikTok จาก
เออ เออ
Pinterest อะไรอย่างเงี้ยเราบอกแม่ถ้าเกิดแบบ
เออ
you อยากดูแฟชั่นอยากดูอะไรเงี้ย you เปิด Pinterest นะ you ก็จะเห็นนางก็จะชอบเปิดนางก็ว้าววู้วู้ที่นี่สวยจังเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าเราอะ
เออเออ
plan ที่ไหนไว้ให้เขาบ้าง
เออ
พอเราพาเขาไปลงเรือปุ๊บเขาก็วู้ วู้ หมุนน่ะพี่เข้าใจคำว่าแบบถือกล้องถ่ายรูปอะแล้วหมุนรอบเรืออย่างเงี้ย
หมุนหมุนหมุนอ่ะ dolly เอง
หมุน
dolly เอง
หมุน
มึงไม่ซื้อกล้อง360องศาให้แม่มึงหน่อยวะ
turntable มี turntable ของตัวเอง
มันมีนะเดี๋ยวนี้กล้องที่มันแบบถ่ายทีเดียวแล้วมันได้รอบเลยอ่ะ
ใช่
ตังหมดไปค่าตั๋วแล้ว
โอเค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 
รอบแรกด้วยนะรอบ
นางก็หมุนหมุนหมุนถ่ายรูปตื่นเต้นมากอุ้ยกูจะเอามุมนี้กูจะจนตดแตก
เออเออ
ดีใจว่ากูได้ไปแล้ว
แต่หนูเข้าใจแม่เรื่องดีใจตื่นเต้นจนตดแตกเนี่ย มันปกติ
ฟังนะเธอไม่ต้องดีใจเธอเป็นปกติเธอก็ตดแตกอยู่แล้วเป็น
อยู่ในรายการมีตดปะ
ตดแตก
บทปกตินะฮะ
อุ้ย
ตดแตก เรียกได้เหมือนเรียกฟ้าเรียกฝนแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> เรียกฟ้าเรียกฝนแฮร์รี่พอตเตอร์
ใครเอาน้ำมาใครน้ำเปล่า
คือนี่
บอกได้เลย
แค่บอกว่าทำได้หนูก็รู้แล้วนะ
ทำเลย ใช่
แล้วเสียงแม่งเปียกด้วยอ่ะ
มึง
เสียงมันเหมือนมันมีน้ำแบบ
เสียงมันอัดกับเส้นหวายมึงคิดดูดิ่
ใช
หูดังแฟด
ใช่และนี่แหละคือ Thailand Got Talent เนี่ยเขาจะไปประกวดอยู่ ใช่
เมื่อกี้ไม่ใช่ตดนะเมื่อกี้คือความแรงที่แซงผ่านขี้ออกมานะรู้เลย